รู้เรื่องไฟฟ้าหน้าเคาน์เตอร์กฟน.ตอนการดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า โอ้โห ดูนั่นดิ ฉนวนสายไฟมาดูแห้งๆ มีรอยแตกด้วย
โอ้ยก็มันเก่าแล้วนี่พี่ มันยังใช้ได้อยู่อ่ะ ปล่อยไปเถอะ
<laughs> ไม่ได้เลย อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียอันตราย เราต้องดูแล นี่ มา พี่จะบอกวิธีให้ อุปกรณ์ไฟฟ้าใกล้ตัวเรา เช่นสายไฟ ปลั๊กไฟ เต้ารับ สวิตช์ คัทเอาท์ เบรกเกอร์ มีวิธีการดูแลง่ายๆ เพียงแค่เราหมั่นสังเกต หากพบอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดเสียหาย ก็ให้รีบเปลี่ยน การเลือกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ควรเลือกใช้ขนาดที่เหมาะกับการใช้งานที่สำคัญ สถานที่ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นต้องห่างจากความชื้น และแหล่งความร้อน รวมทั้งควรติดตั้งให้พ้นจากมือเด็กด้วย
อ๋อ โอ้ถ้างั้นฝากพี่บอลโทรตามช่างที่กฟนมาซ่อมด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะผู้หญิงสวยๆอ่อนแอแบบหนูเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะ
โอเค ได้ข่าวว่าช่างที่กฟน.เนี่ยเขาหลอกกันทุกคนนะ
จริงปะเนี่ย เฮ้ย ถ้างั้นพี่อยู่เฉยๆดีกว่า เดี๋ยวเรื่องแบบเนี้ยหนูจัดการเอง
โอเค รีบโทรตามนะ สุเทพศรีใสเพิ่งมาสมัครวันแรกด้วย
การไฟฟ้านครหลวง มุ่งมั่นก้าวไกล พร้อมใจบริการ คำถามร่วมสนุกท้ายรายการถามว่า หากพบอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดต้องทำอย่างไร ระหว่าง 1. รีบแก้ไขด้วยตนเอง 2. ให้ช่างมาเปลี่ยนโดยเร็ว เขียนคำตอบหย่อนลงกล่องหน้าเคาน์เตอร์กฟน.ตอบถูกรอลุ้นรางวัลจากกฟน.เดือนละ 1 รางวัล